เฮสทางสกลาแตน มันผ่านมาเกือบ 2 ปีแล้ว นับตั้งแต่ที่ข่าวลือเรื่องการเดทของจองกุกและวินเทอร์เริ่มเป็นที่พูดถึง แต่เพิ่งในช่วงหลังนี้ที่แฟนๆ เริ่มเชื่อในข่าวลือนี้ โดยมีข่าวลือว่าทั้งสองอาจได้ก้าวไปอีกขั้นในความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้ว แต่มันจะมีเบาะแสอะไรบ้างที่พวกเขาทิ้งไว้ตลอดระยะเวลานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคนพูดถึงในเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วเริ่มต้นจากวันที่ 20 มีนาคม 2023 เมื่อจองกุกและวินเทอร์เข้าร่วมคอนเสิร์ตของแฮร์รี่สไตล์ที่กรุงโซล จองกุกมาถึงพร้อมกับสมาชิกในกลุ่มของเขา พัคฮิยอง และทีมงานของพวกเขา ส่วนวินเทอร์ก็มาในงานพร้อมกับทีมงานของเธอเอง ตอนแรกไม่มีอะไรที่ทำให้สงสัย เพราะแฮร์รี่สไตล์เป็นศิลปินระดับโลก ที่ศิลปินหลายคนมักจะไปดูคอนเสิร์ตของเขา และวินเทอร์ก็เป็นแฟนตัวยงของเขามาตลอด สิ่งที่เริ่มดึงความสนใจคือการจัดที่นั่งที่วินเทอร์นั่งใกล้กับส่วนของ BTS โดยมีแค่ล่ามของกลุ่มนิโคอยู่ระหว่างเธอกับจองกุก ตอนที่คลิปคอนเสิร์ตเริ่มแพร่หลายทางออนไลน์ ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ และแนะนำว่าทั้งสองอาจจะเดทกัน หรืออย่างน้อยที่สุด พวกเขาก็ดูจะสนิทกันผิดปกติ ในบางคลิปนิโคลดูเหมือนจะพูดคุยกับวินเทอร์ ซึ่งตอนแรกผู้ชมหลายคนเข้าใจว่าเป็นแค่การทักทายแบบมารยาททั่วไป แต่ต่อมามีการอ้างว่าจองกุกได้ส่งสัญญาณให้วินเทอร์และสมาชิกในกลุ่มของเขาก่อนที่พวกเขาจะลุกออกจากที่นั่ง และแฟนๆ ก็ยืนยันว่าพวกเขาทั้งหมดออกจากสถานที่พร้อมกัน แม้ว่าจะมีการสังเกตเช่นนี้ แต่การตอบสนองส่วนใหญ่ในเวลานั้นคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอะไรลึกซึ้งมากกว่านี้ และหลายคนก็คิดว่าเป็นแค่การปฏิสัมพันธ์ธรรมดาระหว่างไอดอลที่มาร่วมงาน ทั้งนี้บรรทัดฐานการเจตแต้น ไม่ใช่การส่วนตัวของกันและกันที่จะสัมวิทกันจนกระทั่งเริ่มมีกลุ่มคน ที่พยายามวิเคราะห์ทุกช่วงเวลาในคอนเสิร์ต เพื่อหาหลักฐานว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ หรือทุกคนกำลังตีความทุกสิ่งมากเกินไปจากการไปดูคอนเสิร์ตธรรมดาธรรมดา อย่างที่แฟนๆ เริ่มมองหาความเชื่อมโยงระหว่างพวกเขา พวกเขาก็เริ่มเอาช่วงเวลาในเหตุการณ์ต่างๆ มาผูกเชื่อมโยงกัน หนึ่งในตัวอย่างที่แฟนๆ ยกขึ้นมาก็คือ หลังจากที่จองกุกปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Seven ในเดือนกรกฎาคม 2023 มีฉากที่ตัวละครของเขากำลังซื้อดอกทานตะวันให้แฟนสาวของเขา และเนื่องจากวินเทอร์เคยพูดไว้ว่า ดอกทานตะวันเป็นดอกไม้ที่เธอชอบมาก แฟนๆ ก็ได้ผูกโยงรายละเอียดนี้กับเธอ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงว่าทั้งสองอาจใช้เคสโทรศัพท์เหมือนกัน แต่เรื่องนี้ก็ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว เพราะวินเทอร์มีเคสจากแบรนด์นั้นหลายอันอยู่แล้ว และกลุ่มของเธอยังเคยร่วมงานกับแบรนด์นั้นด้วยทำให้ไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานได้ ความพยายามอื่น ๆ ในการเชื่อมโยงทั้งสองก็ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่ เช่น การพูดถึงท่าทางคล้ายกัน หรือคำบรรยายที่ดูเหมือนจะเป็นการอ้างถึงชื่อผู้ใช้ และแม้กระทั่งทฤษฎีที่ว่าวินเทอร์อาจจะอยู่ที่งาน Golden Listening Party แต่เมื่อมีการตรวจสอบจริง ๆ แล้วกลับพบว่าไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือรองรับการเชื่อมโยงเหล่านั้น แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่หลายคนมองว่าเป็นหลักฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นจนกระทั่งหลังจากนั้น เมื่อจองกุกใช้วันหยุดจากการเกณฑ์ทหารไปเข้าร่วมคอนเสิร์ตของ aespa ในเดือนมีนาคมของปีนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะสมาชิก BTS ได้เริ่มไปดูคอนเสิร์ตของกลุ่มไอดอลอื่น ๆ มากขึ้น แต่สิ่งที่กระตุ้นความสนใจคือ พฤติกรรมของจองกุกในช่วงที่วินเทอร์แสดงช่วงโซโล่ของเธอ ผู้ที่อยู่ในงานบอกว่า เขาทำท่าโน้มตัวไปข้างหน้า และดูเหมือนจะให้ความสนใจกับการแสดงของเธอมากกว่าการแสดงอื่น ๆ และแฟน ๆ หลังจากนั้นก็กล่าวว่า คลิปออนไลน์ที่เผยแพร่ก็ยืนยันสิ่งที่ผู้ชมบรรยาย เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนยังคงค้นหาทุกช่วงเวลา ที่เป็นไปได้เพื่อตัดสินว่ามีความจริงในข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์นี้หรือไม่ หรือมันจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ตัวหนึ่งที่เริ่มเป็นที่พูดถึงคือ การเห็นตุ๊กตานุ่มๆ ที่แฟนๆ บอกว่าเห็นอยู่ในกระเป๋าของจองกุก พวกเขาบอกว่ามันดูคล้ายกับตุ๊กตาที่วินเทอร์มี จากสินค้าในงาน aespa จึงมองว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างพวกเขาอีกครั้ง จากนั้นในเดือนมิถุนายน เรื่องเริ่มกลับมาพูดถึงอีกครั้ง เมื่อจินและจองกุกทำการไลฟ์สตรีมเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาจากการเกณฑ์ทหาร ในระหว่างการไลฟ์สตรีม ทั้งสองกำลังกินพิซซ่าจาก No More Pizza แบรนด์ที่วินเทอร์เป็นนางแบบให้ แฟนๆ ยืนยันว่าบรรยากาศดูแปลกๆ บอกว่าทั้งสองมองกันแล้วหัวเราะกันเล็กน้อย แต่แทบจะไม่พูดอะไรกันขณะกิน จนทำให้บางคนสงสัยว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อวินเทอร์โพสต์ภาพจากร้านพิซซ่าเดียวกันในวันนั้น จึงทำให้เกิดการพูดคุยใหม่เกี่ยวกับทั้งสอง จากนั้นมาถึงการพูดถึงอุปกรณ์หูฟังของทั้งสอง เมื่อจองกุกเสร็จสิ้นการเกณฑ์ทหาร เขาได้เปลี่ยนหูฟังใหม่เป็นสีทอง ก่อนหน้านี้หูฟังของเขามักจะมีสัญลักษณ์ของ BTS หรือแฟนคลับของพวกเขา ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้จึงโดดเด่น และแฟนๆ พบว่าวินเทอร์ก็มีหูฟังสีทองชมพูที่คล้ายกัน ทำให้เกิดทฤษฎีว่าทั้งสองอาจจะจงใจเลือกอุปกรณ์ที่เหมือนกันในรูปแบบเล็กน้อย บางคนคิดว่าเป็นความคิดที่น่ารัก และเห็นว่าเป็นการสนับสนุนข่าวลือเรื่องการเดท แต่คนอื่นก็อธิบายว่าบริษัทมีหลายตัวเลือกสีที่เรียบง่าย และการเลือกสีทอง หรือสีทองชมพู ไม่สามารถแสดงให้เห็นว่ามีความสัมพันธ์ใด ๆ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ยังคงสะสมขึ้นเรื่อยๆ จนคิดว่าเรื่องจะเงียบไป แต่มันกลายเป็นเรื่องพูดถึงอีกครั้งเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน วันเดียวกันที่จองกุกและจินเสร็จสิ้นการเกณฑ์ทหาร วินเทอร์ทำการไลฟ์สตรีมใน Weverse โดยเธอเริ่มร้องเพลงจากละคร Descendants of Sun ซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไรเกี่ยวกับเพลงที่เธอร้อง เพราะละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่มีชื่อเสียง และเพลงประกอบก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน ดังนั้นแฟนๆ หลายคนคิดว่า เธอแค่ร้องเพลงที่คุ้นเคยและชื่นชอบ แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ตอนนี้บางแฟนแนะนำว่าอาจจะเป็นวิธีการที่เธอใช้เพื่อ เฮสทางสกลาแตน มันผ่านมาเกือบ 2 ปีแล้ว นับตั้งแต่ที่ข่าวลือเรื่องการเดทของจองกุกและวินเทอร์เริ่มเป็นที่พูดถึง แต่เพิ่งในช่วงหลังนี้ที่แฟนๆ เริ่มเชื่อในข่าวลือนี้ โดยมีข่าวลือว่าทั้งสองอาจได้ก้าวไปอีกขั้นในความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้ว แต่มันจะมีเบาะแสอะไรบ้างที่พวกเขาทิ้งไว้ตลอดระยะเวลานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคนพูดถึงในเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วเริ่มต้นจากวันที่ 20 มีนาคม 2023 เมื่อจองกุกและวินเทอร์เข้าร่วมคอนเสิร์ตของแฮร์รี่สไตล์ที่กรุงโซล จองกุกมาถึงพร้อมกับสมาชิกในกลุ่มของเขา พัคฮิยอง และทีมงานของพวกเขา ส่วนวินเทอร์ก็มาในงานพร้อมกับทีมงานของเธอเอง ตอนแรกไม่มีอะไรที่ทำให้สงสัย เพราะแฮร์รี่สไตล์เป็นศิลปินระดับโลก ที่ศิลปินหลายคนมักจะไปดูคอนเสิร์ตของเขา และวินเทอร์ก็เป็นแฟนตัวยงของเขามาตลอด สิ่งที่เริ่มดึงความสนใจคือการจัดที่นั่งที่วินเทอร์นั่งใกล้กับส่วนของ BTS โดยมีแค่ล่ามของกลุ่มนิโคลอยู่ระหว่างเธอกับจองกุก ตอนที่คลิปคอนเสิร์ตเริ่มแพร่หลายทางออนไลน์ ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ และแนะนำว่าทั้งสองอาจจะเดทกัน หรืออย่างน้อยที่สุด พวกเขาก็ดูจะสนิทกันผิดปกติ ในบางคลิปนิโคลดูเหมือนจะพูดคุยกับวินเทอร์ ซึ่งตอนแรกผู้ชมหลายคนเข้าใจว่าเป็นแค่การทักทายแบบมารยาททั่วไป แต่ต่อมามีการอ้างว่าจองกุกได้ส่งสัญญาณให้วินเทอร์และสมาชิกในกลุ่มของเขาก่อนที่พวกเขาจะลุกออกจากที่นั่ง และแฟนๆ ก็ยืนยันว่าพวกเขาทั้งหมดออกจากสถานที่พร้อมกัน แม้ว่าจะมีการสังเกตเช่นนี้ แต่การตอบสนองส่วนใหญ่ในเวลานั้นคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถพิสูจน์